รอเธอ
ขอบคุณนะคะ คุณลุง
นี่ชักช้าอะไรอ่ะเดินเร็วๆหน่อยสิ
คุณจะทำอะไรนะปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ
ว่าใจได้ค่ะตอนนี้เลิกงานแล้วต่อให้มันแหกปากร้องยังไงก็ไม่มีใครได้ยิน
ทำได้ไม่เลวศศิหลังจากที่หย่ากันแล้วยังไม่ไสหัวไปจากชัยยาอีกแกก็ยังจะมาคอยเกะกะลูกตาฉันอยู่ได้นะ
เมย่าคุณคิดจะทำอะไรกันแน่
แกดูไม่ออกเหรอ แกเป็นภรรยาเก่าของโจเซฟฉันทนเห็นแกไม่ได้และคิดอยากทำลายแกไงล่ะ
แต่ว่า คุณก็ได้โจเซฟไปแล้วนี่นะ ทำทำไมยังไม่ปล่อยฉันไปอีกล่ะ
ตอนนั้นโจเซฟเป็นถึงดาวโรงเรียน แต่พ่อให้ฉันตั้งใจเรียน ไม่ให้ฉันเปิดเผยฐานะลูกเศรษฐีของตัวเองฉันก็เลยต้องยอมทนดูเขาตามจีบแก แต่ตอนนี้ไม่ติดอะไรแล้วพอเรียนจบฉันเปิดเผยฐานะของตัวเองแก่เขา เผลอแป๊บเดียวเขาก็หลงฉันละแถมยังจะแต่งงานด้วยแต่ว่ายังไงแกก็เคยอยู่กับเขามาก่อนฉันจะไปยอมได้ยังไงล่ะ
ถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นชายชั่วแต่แรกฉันไม่มีทางอยู่กับเขาแน่ ปล่อยฉันนะ คุณปล่อยฉันนะ
ได้ ปล่อยแกนะ แกเองก็รู้ว่าฉันน่ะชอบมาสุ่มตรวจงานเราเพราะฉะนั้นแกก็ช่วยฉันตรวจดูหน่อยว่าชักโครกนี้ มันสะอาดพอให้ใช้งานไหม
ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ไม่
ลองดูสิ
ยายหนู รอฉันนะ
มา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 คุณเมย่าคะเช็ดมือค่ะ
เมื่อกี้แกเก่งมากไม่ใช่หรือไงฮะไหนตอนนี้ลองเก่งดูอีกทีสิ พวกแกสองคนไปตบมันสิ ใครที่ตบมันแล้วทำให้ฉันพอใจได้ต่อไปคนนั้นก็จะได้เป็นคนรับผิดชอบบริษัทนี้
คือว่าคุณเมย่าคะนางแพทย์สยามคนนี้ยังท้องอยู่นะคะ
ฉันต่างหากที่เป็นลูกมหาเศรษฐีต่อให้เป็นลูกบุญธรรมก็ไม่มีใครมาสั่นคลอนตำแหน่งของฉันได้ แท้งไปคนหนึ่งแล้วยังไงต่อล่ะ ชีวิตฉันต่ำก็เท่านั้น ถ้าตายไป ก็ให้มันตายตายไปเสียเลย
นั่นเมย่าเหรอ เข้ามาที่นี่ได้ยังไง โจเซฟให้ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ
มันโดนวางยาเร่งมือหน่อยก็แล้วกันจากนั้นแกก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เยอะๆล่ะฉันอยากจะทำให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงตอนที่มันหย่ากับโจเซฟแล้วออกไปตัวเปล่าซะ
ได้เลยครับคุณเมย่า <laughs> อู้หู อู้หู
เมย่า ฉันไม่เคยมีความแค้นอะไรกับเธอ ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วย
ปกรณ์เอ้ยเป็นถึงอภิมหาเศรษฐีทำไมถึงคออ่อนแบบนี้จะให้ฉันส่งนายกลับบ้านใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง คืนนี้ฉันจะพักที่นี่
ก็ได้ งั้นฉันไปก่อนนะ
นางแพทยาฉันจะสั่งสอนแกนะ
คุณลุง ขอร้องนะคะ ช่วยหนูด้วย
อย่าดู รู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
หนูรู้ค่ะ
โอ้ย กลับมานี่นะ
คุณลุงช่วยหนูด้วยนะคะ ไม่งั้นหนูจบเห่แน่
บัตรใบนี้มีห้าสิบล้าน
หนูไม่เอาเงินคุณค่ะ เมื่อคืนนี้หนูถูกวางยา หนูรู้ว่าคุณก็เป็นผู้เสียหาย เพราะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ถือเสียว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นได้ไหมคะ
เธอไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเคยอยู่ด้วยกัน ไม่นึกว่าจะมีผู้หญิงที่ไม่อยากมีความเกี่ยวพันกับฉัน
หนู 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 หนูมีสามีแล้วค่ะ เรื่องเมื่อคืนนี้ หวังว่าคุณจะช่วยหนูเก็บเป็นความลับนะคะ
เล่นตัวสินะ ทำไมเหรอ
เมื่อคืนนี้ คือคุณรุนแรงกับหนูเกินไป แถมยัง ไม่ได้ใส่อันนั้นอีก หนูจะรีบไปซื้อยาคุมค่ะ
ขอโทษนะ เธอไม่ต้องกังวล และไม่ต้องกินยา เธอไม่ท้องหรอก
เพราะอะไรคะ
ฉันเป็นหมัน ไม่งั้น ก็คงไม่รับเมย่าเป็นลูกบุญธรรมหรอก ฉันเปิดห้องเผื่ออีกคืนเธอพักผ่อนให้ดี
เมย่า ศศิถูกคนของเราจัดการย่ำยีแล้วหลักฐานส่งมาหรือยังถ้ามาแล้วผมจะได้หย่ากับมัน
เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ฉันจะสู้หน้าโจเซฟยังไงดี
ฉันเป็นถึงลูกมหาเศรษฐีไม่ขาดแคลนเงินหรอกแต่นางศศิต้องออกไปตัวเปล่า ฉันไม่อยากให้มันใช้เงินคุณ
ยายแก่น่ารำคาญจริง
หยุดนะปล่อยแม่ฉันนะ แม่แม่หนูจะโทรเรียกรถฉุกเฉิน ไอ้ชั่วพวกคุณยังเป็นคนอยู่ไหม เอาโทรศัพท์คืนมานะ พวกคุณทำแบบนี้ไม่กลัวเวรกรรมหรือไง
เวรกรรม ฉันเป็นถึงลูกมหาเศรษฐีจะไปมีเวรกรรมอะไร
โจเซฟ ตอนนั้นคุณจีบฉันเองเห็นฉันเรียนจบแล้วมาอยู่กับคุณเราเพิ่งจดทะเบียนนะทำไมคุณทำแบบนี้กับฉัน
ถ้ารู้จักเมย่าแต่แรกฉันจะขอเธอแต่งงานเหรอ น่าเบื่อจริงๆ ที่รัก เราเปลี่ยนที่เล่นกันเถอะ
ไป
แม่ แม่คะ แม่ ขอโทษนะคะ ที่หนูดูคนผิดไป ทำให้แม่ต้องมาลำบาก
เซ็นใบหย่านี่ซะ เธอออกไปแต่ตัวส่วนของฉันเก็บมาให้เธอแล้ว
ศศิ เมื่อคืนนี้เหมือนเธอไม่ได้กลับบ้านมาทั้งคืนเลยสินะ แอบไปเที่ยวหาผู้ชายคนไหนมาหรือเปล่า ฮะ พวกคุณดูนี่สิ ที่คอของมันยังมีรอยจูบที่ชูมันฝากทิ้งเอาไว้อยู่เลยแท้ๆไม่รักนวลสงวนตัว
ฝีมือพวกคุณนั่นแหละ พวกคุณเห็นแก่ที่เมย่าเป็นลูกสาวเศรษฐี แล้วเลยอยากได้เงินของเขาถึงได้วางแผนคิดร้ายกับฉันบีบให้ฉันออกไปแต่ตัวแล้วยกตำแหน่งให้
เฮ้ย แกก็รู้ได้ว่าหนูเบย่าเป็นลูกสาวเศรษฐี ต่อให้แกทำงานทั้งชาติก็ไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋าเขาได้ จะขอเตือนให้แกสำเนียกบ้างนะ จะมาเป็นตัวถ่วงลูกชายของฉันเลยดีกว่า
ไร้ยางอาย
ถึงเมย่าจะเป็นลูกบุญธรรม แต่ท่านเศรษฐีน่ะเป็นหมันเท่ากับเมย่าเป็นลูกคนเดียวทายาทเพียงคนเดียว ศศิ ที่ฉันมาคุยเรื่องหย่ากับเธอเพราะหวังดีกับเธอหรอกนะ ถ้าคุณเมย่ามาเองแล้วก็ สภาพเธอได้นอนป่วยติดเตียงเหมือนแม่เธอแน่เลย อย่าชักช้ารีบเซ็นเอกสารซะสิ
อืม
รู้ตัวก็ดีแล้วแม่ครับเราไปกัน
ช่วงนี้คุณอาเจียนบ่อยไม่ใช่ว่าท้องเหรอคะ ไปตรวจดูหน่อยไหมคะ
รอบเดือนฉันขาดไปสองเดือนแล้ว คงไม่ได้ท้องจริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่คนนั้นเขาบอกเองนี่ว่าเขาเป็นหมัน
อยากอยู่ต่ออีกสักห้าร้อยปี มาดื่มเหล้า
มามามาคุณชาตรี ดื่มให้คุณค่ะ
โอ้ร้องเพราะมาก
<laughs>
นั่งดีกว่านั่งนั่งนั่ง
ซาซี เธอต้องดื่มเหล้าด้วยสิจะคุยงานกันถ้าไม่ดื่มเหล้าไม่ได้หรอกนะ
ขอโทษค่ะคุณชาตรี วันนี้ฉันดื่มเหล้าไม่ได้ค่ะ ฉันขอดื่มน้ำเปล่าแทนนะคะ
ได้ยินว่าเธอหย่าแล้วแถมยังต้องดูแลแม่ที่ป่วยอีกชีวิตแสนลำบากมา ดื่มแก้วนี้ซะเถอะ ต่อไปพี่ชาตรีจะเป็นแบ็คให้เธอเองนะจ๊ะ
คุณชาตรีคะ ฉัน ฉันท้องค่ะ ดื่มไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยอำกันเล่นใช่ไหมล่ะ ไหนไม้พี่ลูบท้องดูหน่อยสิว่ากี่เดือนแล้วเออ เออเออ เออเออ
ฉัน ฉันนึกขึ้นมาได้ว่ามีธุระ ขอตัวนะคะ
ถอยไป นางเพชรสยาแกหยุดเลยนะ
ลูกค้าเตรียมกิจกรรมเอาไว้เพื่อเอาใจนายโดยเฉพาะเลยนะ ไม่เล่นก่อนค่อยกลับล่ะ
ไม่มีอารมณ์
เฮ้ย นายนี่แหละนะฮะอภิมหาเศรษฐีเมืองชัยยาไม่เข้าใกล้ผู้หญิงเลยโถ่เอ้ยเป็นหมันก็ไม่มีผลต่อการเที่ยวหญิงหรอกนะ นี่ นายดูสิ มีผู้ชายคนไหนที่ไม่ชอบผู้หญิงบ้างอะฮะ หาผู้หญิงสักคนดีกว่านะ ต่อให้เมย่าลูกสาวบุญธรรมของนายจะดีแค่ไหน แต่ก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข นายลองคิดดู ถ้าเลี้ยงไปแล้วเกิดเธอคิดไม่ซื่อล่ะฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะไปไหนอะฮะ
นี่นางแพทย์สยาแกล้งท้องกันเหรอลองหนีอีกสิ
ฉัน ฉันตั้งท้องจริงๆไม่ได้แกล้งนะ
<laughs> แกโดนหนีแน่เฮ้ย โอ้ยเจ็บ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 แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครปล่อยนะ โอ้โห โอ้ยแกเป็นใครอะ เจ้าหนู ขอเตือนว่าอย่ายุ่งเรื่องของฉัน
ถ้าไม่รู้อะไรก็ควรแหกตาดูบ้าง ซี อี โอ บริษัทอันดากรุ๊ปไม่รู้จักเหรอ
ไปซะ
เออ คุณคุณประกรณ์
ยังไม่ได้ไปอีก
เออผมผมผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับไปเดี๋ยวนี้เลย
เธอท้องเหรอ
ค่ะ
ลูกของสามีคุณ ทำไม ไม่สะดวกพูดเลย
สามีของหนูมีชู้ค่ะ แถมยังพาเมียน้อยเข้าบ้านอีก เราหย่ากันแล้วนะคะ หนูเคยมีอะไรกับคุณแค่คนเดียวเท่านั้น แต่คุณวางใจได้ หนูไม่ตอแยคุณหรอกค่ะ หนูจะจัดการทุกอย่างเอง
นายเป็นหมันไม่ใช่เหรอ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงท้องได้ล่ะฮะ
ฉันเคยบอกเธอแล้ว ว่าฉันไม่สามารถมีลูกได้ ถ้าเธอคิดว่าเงินไม่พอใช้แล้วก็ ฉันให้เธอเพิ่มอีกหน่อยได้ แต่ว่า ฉันเกลียดผู้หญิงที่คิดไม่ซื่อกับฉันที่สุด
คุณลุง หนูไม่เอาเงินของคุณค่ะ ฉันแค่อยากได้ลูกที่เป็นสายเลือดของฉันเองเท่านั้น ถ้าคุณไม่เอาเด็กคนนี้ หนูก็จะเลี้ยงเขาเองคนเดียวค่ะ ต่อไป คุณห้ามมาแย่งเขากับหนูนะคะ
แม่หนูน้อยไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารหรอกนะเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ไปไหนคะ
โรงพยาบาล
คุณประกรณ์คะอีกเดี๋ยวผลตรวจก็ออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าคุณอย่าหวังมากนะคะอาการของคุณยากที่จะมีลูกได้
ฉันรู้แล้วเธอได้ยินหรือยัง ฉันยากที่จะมีลูก
เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจริงๆ หนูไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะ
ถ้าเป็นเรื่องจริง ฉันจะรับผิดชอบเธอกับลูกเองแต่ถ้าเธอกล้าหลอกฉัน เธอได้เจอดีแน่
หนูไม่ได้หลอกคุณจริงๆนะ
คำพูดแค่สองครั้งก็พอแล้วถ้าแกล้งอีกมันจะไม่เนียนเอานะ
ผลตรวจออกมาแล้วค่ะ
คุณประกรณ์คะ คุณมีลูกแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณประกรณ์คุณประกรณ์คะฉันเป็นหมอมาหลายปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเด็กคนนี้ถือเป็นปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าส่งมา
เฮ้ย เก่งใช้ได้นี่ยายหนูน้อยเธอตั้งท้องลูกของเจ้าหมอนี่ได้สักทีจริงๆ <laughs> ไม่น่าล่ะสาวสวยแย่ๆขนาดนั้นมันยังไม่ชอบเลยที่แท้เขาก็ชอบแบบเธอนี่เองสินะโอ้ย
พอแล้ว พวกเธอออกไปก่อน
ก็ได้ ไป <laughs> แม่ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
หนูไม่ได้หลอกคุณจริงๆ
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว แต่เธอเองก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าฉันยากที่จะมีลูก เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ ต้องเป็นของฉัน
แต่ว่า
และฉันจะรับผิดชอบเอง ยายหนู เธอกับลูก ฉันจะเป็นคนดูแลเอง
อ่านายหญิงคะต่อไปคุณไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปไหนขอแค่อยู่แต่ในบ้านดูแลตัวเองให้ดีผู้ชายดูแลคุณดีแน่นอนค่ะ
เข้าใจผิดแล้วค่ะ หนูไม่ใช่นายหญิง เราไม่ได้แต่งงานกัน
แต่หลายปีมานี้คุณเป็นคนเดียวที่คุณผู้ชายพากลับยิ่งกว่านั้นคุณยังท้องลูกของท่านอีก
นี่เป็นบัตรสำรองของคุณผู้ชายถ้านายหญิงต้องการใช้เงินก็รูดได้เลย อ้อ แล้วก็อันนี้ ขอแค่คุณเซ็นตรงนี้โฉนดบ้านก็จะเป็นชื่อคุณ
เซ็นเถอะ ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้
ของพวกนี้หนูไม่เอา แล้วหนูก็ไม่ขายลูก
เธอว่าไงนะ
หนูรู้ว่าคุณรวยกว่าหนูมาก แต่หนูจะไม่ใช้ลูกหนูมาเรียกร้องเงินจากคุณ หนูทำงานหาเงินให้ตัวเองได้ เด็กคนนี้น่ะ หนูไม่ขาย
ได้ ไม่ขายลูกนะฉันจะส่งเธอไปทำงานหลังเลิกงานจะพาเธอไปซื้อรถ
คุณไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ หนูนั่งรถไฟใต้ดินสะดวกกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะรวยมาก แต่กว่าจะหามาได้ก็ลำบาก ไม่จำเป็นต้องมาฟุ่มเฟือยเพื่อหนูหรอก
เธอบอกว่า ฉันหาเงินมาอย่างยากลำบาก ยายหนู เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันรู้ค่ะ ก็คุณปกรณ์ไงคะ
ดูท่ายายหนูคนนี้คงไม่รู้ว่าฉันคือมหาเศรษฐีในเมืองชัยยาสินะ คิดว่าฉันเป็นแค่คนรวยทั่วๆไป ไม่รู้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่คิดอยากได้อะไรเกินตัว
คุณหัวเราะอะไรคะ หนูไม่ได้จำชื่อผิดสักหน่อย
จำไม่ผิดก็จริง ใกล้ถึงแล้ว ฉันไปส่งเธอที่หน้าตึกนะ
คุณเมย่าคะทายาทมหาเศรษฐีทำไมวันนี้ถึงได้มาสุ่มตรวจที่บริษัทลูกของเราได้ล่ะคะ
พ่อฉันมีผู้หญิงใหม่เหรอ มีก็มีไปสิยังไงก็ไม่มีผลกับฉันอยู่แล้วพ่อฉันไม่มีทางมีลูกหรอก ตอนนี้ฉันอยู่ที่บริษัทของนางศศิ ฉันไม่เพียงจะให้มันหย่าแต่มันต้องตกงานและไสหัวไปจากเมืองซะ ไม่ให้มันเจอกับโจเซฟอีกนี่คือพนักงานทั้งหมดแล้วใช่ไหมศศิล่ะ
เออเออเธอใกล้จะถึงแล้วค่ะวางใจเถอะค่ะถ้าเขามาสายฉันจะจัดการเขาแน่นอนค่ะ
รถคันนี้ทำไมคุ้นจังเลยเนี่ย เหมือนจะเป็นรถของพ่อฉันเลย เป็นไปไม่ได้ ฉันต้องจำผิดแน่ๆศศิ รถคันนี้ยังไงซะก็ราคาเจ็ดหลักเงินเดือนแกแค่สี่หมื่นห้าถ้าได้นั่งคันนี้เมื่อคืนคงใช้แรงบนเตียงกับคนแก่ไม่น้อยสินะ เอ๊ะไม่สิ ชายแก่คนที่ฉันหาให้แก เหมือนจะไม่มีเงินนะ
คุณคงจำผิดแล้วล่ะ เจ้าของรถคันนั้นไม่เพียงไม่แก่ แถมยังหล่อมาก อีกอย่าง เขายังดีกับฉันมาก
เห็นชายแก่เป็นของมีค่าสินะปากแข็งแบบนี้ดูท่าออกไปตัวเปล่าก็มีชีวิตไม่เลว ชายแก่ให้เงินแกไม่น้อยสินะ
คุณเมย่า คุณทำชั่วไปมากขนาดนั้น สักวันกรรมต้องคืนสนองคุณแน่
เวรกรรมเหรอ มีแต่คนจนอย่างพวกแกนี่แหละที่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะอีกอย่างแกควรขอบใจฉันด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เพราะฉันแล้วก็ แกจะไม่เสียเลี้ยงเหรอ
อย่าให้มันเกินไปนะคะ
ศศิ แกต่างหากที่บังอาจกล้ามาแย่งของของฉัน ผู้ชายที่ฉันถูกใจมีสิทธิ์อะไรประสารภาพรักและขอแกแต่งงาน
ถ้าอยากแบบนั้นถ้าคุณอยากได้ก็เชิญ คนโบราณเขาว่ายังไงนะ ชายโฉดหญิงชั่วอยู่ด้วยกันตลอดไป ขอให้มีความสุขนะคะ
ยังจะปากแข็งอีก ศศิ แกท้องได้สองเดือนงั้นเหรอเนี่ย ศศิ แกท้องได้สองเดือนงั้นเหรอเนี่ยเอ๊ะไปติดมาจากคืนนั้นสินะ ดูถ้าชายแก่ที่ฉันหาให้แกคงจะเก่งไม่น้อยเลยนะทำให้แกลืมไม่ลงและยังเก็บเด็กคนนี้ไว้อีก
ฉันดีใจมากที่คุณกับโจเซฟบีบให้ฉันเซ็นหย่า
คุณท่านครับเหมือนนายหญิงจะลืมเสื้อกันหนาวไว้วันนี้อุณหภูมิต่ำเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บริษัทแล้วค่อยเอาเสื้อกันหนาวมาให้เธอ
ไม่ต้อง กลับไปตอนนี้แหละ
ครับ
คุณเมย่าทำให้คุณผิดหวังแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก
มีลูกกับชายแก่จะมาปากแข็งอะไรอีก ฉันขี้เกียจต่อปากต่อคำแล้วแกรอรับจดหมายเชิญออกจากบริษัทของแกได้เลยแล้วไปจากเมืองชัยยาซะ
คุณเมย่าเชิญทางนี้ค่ะ นี่ถอยไป นี่
ยายหนู
คุณลุง คุณกลับมาอีกทำไมเหรอคะ
เธอลืมเสื้อกันหนาวนี่ไว้บนรถเนี่ย
หนูไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่กลัวหนาว
แต่เด็กจะกลัวนะ
คุณเมย่าคะ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าศาสีไปทำอะไรคุณไว้ แต่ฉันไม่ชอบมันตั้งนานแล้ว
หาโอกาสสั่งสอนมันซะ จากนั้นค่อยไล่มันออกไป
อาค่ะ คุณวางใจ ฉันจะเล่นงานมันให้หนักแน่ ก่อนที่จะไล่มันออก จะต้องทรมานมันให้ถึงที่สุดจนต้องร้องขอชีวิต
ที่รัก ของของศศิผมทิ้งไปหมดแล้ว คุณจะย้ายมาอยู่กับผมเมื่อไหร่ครับ ลูกเศรษฐีอย่างคุณคงไม่รังเกียจบ้านเล็กๆหรอกนะ
ฉันมารับเธอเลิกงาน
หนูจะรีบไปเลยค่ะ
นี่ เธอจะไปไหนเหรอ ตัวอย่างที่ต้องใช้ประชุมพรุ่งนี้ เธอไปเอาที่คลังเดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะรีบมาเอาค่ะ
มีเรื่องอะไรสำคัญกว่างานของบริษัทอีก พนักงานที่คอยจ้องแต่เวลาเลิกงานอย่างเธอคือนอนร้ายขององค์กรอย่างพวกเรา รีบไปซะ ไม่งั้นฉันจะไล่เธอออกแน่ นี่นี่ เฮ้ย ไปสิ ว่าจะช้าอะไรฮะ
ฉันอยู่ใต้ตึกบริษัทเธอลงมาหรือยัง
หนูจะไปเอาของที่คลังสินค้าลงไปช้าหน่อยนะคะ
ได้ฉันรอเธอ
ขอบคุณนะคะ คุณลุง
นี่ชักช้าอะไรอ่ะเดินเร็วๆหน่อยสิ นี่
คุณจะทำอะไรนะ ปล่อยฉันนะ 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 ปล่อยฉันนะ
ว่าใจได้ค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้ว ต่อให้มันแหกปากร้องยังไงก็ไม่มีใครได้ยิน
ทำได้ไม่เลวศศิหลังจากที่หย่ากันแล้วยังไม่ไสหัวไปจากชัยยาอีกเธอก็ยังจะมาคอยเกะกะลูกตาฉันอยู่ได้นะ
คุณเมย่า คุณคิดจะทำอะไรกันแน่
แกดูไม่ออกเหรอ แกเป็นภรรยาเก่าของโจเซฟ ฉันทนเห็นแกไม่ได้และคิดอยากทำลายแกไงล่ะ
แต่ว่า คุณก็ได้โจเซฟไปแล้วนี่นะ ทำไมยังไม่ปล่อยฉันไปอีกล่ะ
ตอนนั้นโจเซฟเป็นถึงดาวโรงเรียน แต่พ่อให้ฉันตั้งใจเรียน ไม่ให้ฉันเปิดเผยฐานะลูกเศรษฐีของตัวเองฉันก็เลยต้องยอมทนดูเขาตามจีบแก แต่ตอนนี้ไม่ติดอะไรแล้วพอเรียนจบฉันเปิดเผยฐานะของตัวเองแก่เขาเผลอแป๊บเดียวเขาก็หลงฉันละแถมมันจะแต่งงานด้วยแต่ว่ายังไงแกก็เคยอยู่กับเขามาก่อนฉันจะไปยอมได้ยังไงล่ะ
ถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นชายชั่วแต่แรก ฉันไม่มีทางอยู่กับเขาแน่ ปล่อยฉันนะ คุณปล่อ ฉันนะ
ได้ ปล่อยแกนะ แกเองก็รู้ว่าฉันน่ะชอบมาสุ่มตรวจงานเราเพราะฉะนั้นแกก็ช่วยฉันตรวจดูหน่อยว่าชักโครกนี้ มันสะอาดพอให้ใช้งานไหม
ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
ลองดูสิ
ไม่ ไม่
ยายหนู รอฉันนะ
มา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 คุณเมย่าคะเช็ดมือค่ะ
เมื่อกี้แกเก่งมากไม่ใช่หรือไงฮะไหนตอนนี้ลองเก่งดูอีกทีสิ พวกแกสองคนไปตบมันสิ ใครที่ตบมันและทำให้ฉันพอใจได้ต่อไปคนนั้นก็จะได้เป็นคนรับผิดชอบบริษัทนี้
คือว่าคุณเมย่าคะนางแพทย์สยามคนนี้ยังท้องอยู่นะคะ
ฉันต่างหากที่เป็นลูกมหาเศรษฐีต่อให้เป็นลูกบุญธรรมก็ไม่มีใครมาสั่นคลอนตำแหน่งของฉันได้ แท้งไปคนหนึ่งแล้วยังไงต่อล่ะ ชีวิตฉันต่ำก็เท่านั้น ถ้าตายไป ก็ให้มันตายตายไปเสียเลย